ค่ะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ วันเสาร์ก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ นี่เลย บรรยากาศหน้าร้านนะคะทุกคนนี่ ลูกค้ามานะคะ นี่สามล้อมานะคะ นี่ค่ะดู
เอาหมดสองเส้นเลย
นี่ค่ะ
เฮ้ยแม่เวิร์กเส้นสี่สิบเอาไปสองเส้นเอาสองเส้น
นี่หนุ่มๆมาซื้อของกันเหรอครับ นี่มาสามล้อเลย โอ้โหน่ารักจังเลยนะคะ นี่ แล้วก็มีลูกค้ามาลื้อดูงานเหมานะคะ ตัวเองมาจากไหนคะเนี่ย
วัดสิงห์ครับ
มาจากวัดสิงห์เลยโห ลูกค้าสู้แดดมันกันมากนะคะ นี่แดดร้อนๆเลยมาใกล้เที่ยงกันเลยนะคะ นี่ วันเสาร์ก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ ตอนนี้โปรหน้าร้านยังมีอยู่นะ ใครอยากได้นะคะ มาที่หน้าร้านได้เลย ก็ งานยางก็มีนะคะ นี่ ลูกค้าก็มาเลือกยางกันค่ะ นี่
สองจุดห้าอันนี้สองจุดห้าสองจุดเจ็ดใช้ได้
นี่ลูกค้ามาเลือกยางนะคะ พี่เอิญยางเส้นละเท่าไหร่คะ โอ้โห เส้นละสี่สิบบาทนะคะ นี่ มีราคาถูกๆให้เลยนะคะ นี่นะ วันเสาร์ก็จะคึกคักเป็นพิเศษแบบนี้นะคะ ใครที่แบบว่าอยู่ใกล้กันอยากมาหน้าร้านนะคะ มาได้เลยค่ะ
ได้ครับของถูก